สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนอีกครั้งนะคะ เจอกันอีกแล้วกับจูนในช่องจูนลี่ Channel นะคะอ่า ตอนนี้เกมนี้ก็เป็นเกม Lucky Neko นะคะทุกคนเกมนี้เล่นบ่อยมากเพราะว่าชอบมาก ชอบมากจริงๆ ชอบมากมาก เพราะว่าเล่นตอนไหนไม่เคยเสียเลย ได้ตลอด ถึงมันจะได้ทีละบาทสองบาทก็เห็นดูดิอย่างเงี้ยทีละบาท แต่ไม่เป็นไรดูมันแตกสวย เพราะว่าสีมันสวยอะทุกคนดูดิ แตกแต่ละทีเกือบเต็มอะ แต่ว่าก็ได้ไม่เยอะหรอก เออดอกนี้สามสิบสองบาทอยู่นะ เบ็ดสี่บาทนะทุกคน ทุนก็แบบทุนต่ำๆอะ เพราะว่าเกมเมื่อกี้เราก็ถอนไปแล้ว ถ้าเอามาเล่นหมดเดี๋ยวมันจะหมด เออ ไหล อือหือ สามตัวทุกคน scatter ตัวที่สี่จะเข้าไหม โอ้โห ไม่เข้าเลย เหนื่อยจะลุ้นละทุกคน ก็ถ้ามันเข้าก็ให้มันเข้าไปเลยอะเนาะ โอ้โห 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 เออ อือหือ ไปไหล เออ ไหล อือสวยทุกคนดอกนี้ โอ้โห เฮ้ย มา ไหล เออ ตัวคูณสอง ไปอีก เออ โอ้โห อย่างไหลอะ ดูดิ อือหือ เอาอีก โอ้โห จังหวะนี้ scatter เข้าด้วยทุกคน แต่ยังไหลไม่หยุด ไป ห้าตัว โอ้โห โอ้โห ทุกคน ห้าตัว บอกแล้วเกมนี้มันปัง บอกแล้วว่าเกมนี้ สุดๆละ ตั้งแต่เล่นมาชอบมากเกมนี้ สวยด้วยนะ แตกแต่ละทีอ่ะ สีสวยด้วยนะ สีชมพู สีฟ้า ก็เหมาะกับคนแบ๊วๆอย่างจูนนะเนาะทุกคน สวยๆ แบ๊วๆ แบบจูน เออ ตัวคูณเพิ่ม อือหือ สวย สิบรอบ ไป เออ ไหลอีก ไหลอีก อืม ไม่ไหลทุกคน เออ ตัวคูณสิบสอง อือหือ
พี่นาโอเคไหม ใส่ตรงแท็บนี้เพิ่ม
แตกแต่ละทีเนี่ยมันมันมันเยอะนะทุกคน แต่ มันก็ต้องอาศัยกินกับตัวคูณอะเพราะว่ามันจ่ายน้อย แต่ว่ามันแตกสวย ยังไม่ดูเงินหรอกว่ามันได้เท่าไหร่ แต่ว่าเห็นมันสวยก็ดูดิอย่างเงี้ยสามร้อยกว่าบาทอยู่นะ เฮ้ย โอ้ ตัวคูณมันเยอะอะเนาะ คูณยี่สิบ รางวัลก้อนโต สามร้อยยี่สิบสี่บาท โอเค มา หนึ่งรอบหนึ่งรอบไหลหน่อยเข้าให้หน่อย
พี่บอกว่า พวกคีย์อะ
อืม
ตัวที่
หมดแล้วทุกคน
อันเนี้ยมันไม่อยู่คิดว่าเป็นคีย์หนึ่งสองสามนะพอคลิกเข้าสู่ก็คิดว่าเป็นคีย์หนึ่งสองยกเลิกหนึ่งสองสามจุด
ตัวคูณอุตส่าห์ถึงยี่สิบหกแต่แม่งไม่แตกเลยว่ะ โอเค สี่ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
ไม่ต้องแก้แค่
แค่นี้ก็เอาแหละ ไป เราจะปรับเบสไหมวะ เพราะว่า
สล็อตโลมา
ทุนเรามันก็เยอะขึ้นแล้วนะ เจ็ดร้อยละ เออ ปรับไปสิบบาทดีกว่าเนาะ แต่ว่าก็ใจสั่นๆอยู่นะทุกคน เบ็ดสิบบาท เพราะว่ามันหมดเร็วมากเลยนะ ถ้ามันไม่เข้าอะเนาะ มันก็หมดเร็วมากจริง
สล็อตเอ็กโอพิม
ปั่น มันมือแป๊บเดียวอะ คือลดรัวๆเลยนะ ถ้าไม่เข้าอะ เออ แต่มันเข้าอยู่ทุกคน สวยอยู่
เอ็กโอ
หืม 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 เงียบจัง โอ้โห เออ มันก็เข้าให้กูน้อย หนึ่งบาท ทุกคน แตกอย่างสวย หนึ่งบาท เออ ดอกนี้สวย ไป
จุดถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องเอา
ไหล เออ ไหล ไม่ใช่ช่องนี้ทำไมไม่มีสิบให้มันไหลไปทุกช่องวะ โอ้โห แต่ว่าสิบอย่างสวยเมื่อกี้
อืมโอเค
เออ มา
เกม
สิบสองบาท
แท็กสามตัวแรกพอ
เบ็ดห้าบาททุกคน
โลมาสล็อต
เออ เจดอกนี้สวย อือหือ
เกมสล็อตโลมาเลย
ที่บอกว่าสวยเนี่ย คือตื่นเต้นที่มันแตกนะทุกคน มันแตกบ่อยมาก มันไหลอะ ถ้าเบ็ดสูงนี่คือได้เยอะอยู่นะ เพราะว่ามันเยอะ
มาซ้ำกันด้วย
ดูดิ เออ สวย
นี่แหละอ๋อไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมไม่ได้ตัวคูณวะ โอ้โห
แบบ
มา เล่นแบบออโต้ทุกคนแปดสิบรอบไป
อันนี้เนี่ยเอามาจากห้องของมันอันนั้นก็เป็นเหมือนกัน
เออ แต่ไม่ไหลเลยว่ะ อื้อหือ ตัวคูณไม่มาเลย โอ้โห รอบนี้ตัวคูณสี่ทุกคน อือหือ เออ เอาอีก เออ ไหลอีก ไหลอีก อือหือ ไม่ไหล
โอ้คีย์แข็งอยู่นะ
เออ แต่ไม่มีตัวคูณเลย เกมนี้มันจะเป็นแบบว่า
ถ้าเราไม่ใส่ลงไป
บอกทุกรอบเลยนะทุกคนเกมเนี้ย
มีไม่มีโอกาสที่มันจะมัน
แบบว่า
ในคิดว่าแค่ติดข้างหน้านั้นก่อนหนึ่งแล้วก็มา
จะพูดยังไงล่ะ ถ้าถ้ามันแตกอะ เออ ถ้ามันแตก ถ้ามันเข้าอะอย่างเงี้ย
แล้วสุดท้ายสล็อต
แล้วถ้ารอบนั้นมีรูปแมวอะ มันจะเพิ่มตัวคูณให้ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย มันก็เพิ่มเป็นตัวคูณให้ แต่ถ้ารอบไหนที่มันแตกแล้วมันไม่มี
ทุนร้อยค่ะ
รูปแมวอะ มันก็ไม่ได้ไง
อันนี้แก้ไขหมดแล้ว
แล้วถ้ามันแตกเยอะๆ แล้วมันมีรูปแมวสักสองสามรูปอย่างเงี้ย มันก็ได้อยู่นะ
ต่อสองมือเลย
เนี่ย อย่างเงี้ยมันไม่มี เออ จังหวะนี้ โอ้โห คูณหก ทุกคนสวย เออ อย่างนี้หน่อย ไม่ใช่แตกเกือบจะเต็มแต่แมวไม่มีเลย ได้ไม่เกินห้าสิบบาทหรอก เออ เนี่ย คูณไปดิ อืม เอาอีก เอาอีก
โอเคของทุกอย่าง
เออ ไหล ไหล อืมไม่ไหล
อ่ะต่อไปก็ทำเหมือนกันใช่ไหมคะพี่นะ
พัดสวย อืม สี่สิบบาท ไหล
ช่องที่ทำ
เออ ไหลอีก ไหลอีก
โลมา
อืม
เน้นคีย์หลักไปทางโลมา ช่องที่ทำโจ๊กเกอร์ก็เน้นคีย์หลักไปทางโจ๊กเกอร์
โอ้โห ทุกคน แม่งไม่มีตัวคูณเลยเว้ย อะไรกัน หมดอีกแล้ว อย่าบอกนะว่ามารีวิวเกมนี้แล้วจะขาดทุนเนี่ย เฮ้ย
โอ้ยยังขึ้น
โอ้โห
เอชดี
เออเคสวย
อยู่เลยอ่ะ
โอ้
มันต้องขึ้นเอช
โห วายเข้า
ดี
อื้อหือ สวย เออ ไหล ไม่คือ อวดไว้เยอะไงว่าเกมนี้ไม่เคยขาดทุนเลย ไม่เคยเสียเลย แต่ดูตอนนี้ดิ ดูดิ เออ เข้าให้หน่อย อือหือ เออ คูณสิ อืม ไป ไหล โอ้โห แต่ไม่ไหลเลยทุกคน ดูดิ เข้าบ่อยอยู่นะ แต่ไม่ไหลอ่ะ เออ โอเค โอ้โห scatter ไม่เข้าเลย เออ สิบดอกนี้ อืม คูณหก ไป เออ ไหล คูณหก วายเข้า ไหล อืม สวยดอกนี้ โอ้โห ไปเรื่อยๆค่ะ อย่างสวยอ่ะทุกคน รางวัลก้อนโต สี่ร้อยกว่าบาท รอบเนี้ย รวมๆอ่ะ สี่ร้อยกว่าบาท ไปเรื่อยๆ อื้อหือ อื้อหือ สี่ร้อยยี่สิบหกบาททุกคน อ่ะ auto อีกห้าสิบเนาะ อืม คูณสอง เออ หกบาท ก็ดีกว่าเสียอยู่นะเนาะ ดีกว่าเสียไปทั้งหมดอยู่แหละ เออ สิบดอกนี้สวย โอ้ ตัวคูณ ตัวคูณหายไปไหนวะ อืม คูณสอง สี่สิบ อือหือ เบ็ดสิบบาท เอาอะไรมาก เออ ไปต่อทุกคน มา โอ้โห จังหวะนี้ scatter เข้าแล้วทุกคน เออ สวย สิบรอบ เฮ้ย ไป ไป สิบรอบ อือหือ คูณสอง สวย เออ ไป ไหล อืม สวย โอ้โห ไปอีก อืม ไหล โอ้โห scatter สามตัวทุกคน มีลุ้นอีก ลุ้นอีก อือหือ เข้าแล้ว โอ้โห จังหวะนี้เข้าฟรีในฟรี โอ้โห เคดอกนี้ อือหือ สวย ไป สองร้อยห้าสิบหกบาท กับ สิบหก รอบทุกคน ตัวคูณอยู่ที่แปดแล้ว มา คูณเรื่อยๆ เอาอีก เออ เออ สวย โอ้โห แต่ไม่ไหลเลยว่ะ ก็อย่างที่ว่าเนาะทุกคนเงินฟรีอะเนาะ เออ อืม สวยดอกนี้คูณยี่สิบ มาอีก ถ้ารอบไหนไหลนี่คือแบบสุดปังอะทุกคน แบบปังปุริเย่มาก เออ เอาดิ เออ สวย ดอกนี้สามร้อยกว่าบาท อือหือ ไม่ไหล ไม่ไหลเลย อะไรกันครับ ไม่ไหลเลยทุกคน สามร้อยสามสิบแปดบาท เออ ก็ดีกว่าไม่ได้อยู่อะเนาะ ดีกว่าหมดไปเฉยๆเลย โอ้โห เงียบ เงียบ สามรอบ อือ สวย เออ สามร้อย ไหล อื้อหือ ดอกนี้ เอาอีก โอ้โห เออ รอบนี้ห้าร้อยกว่าบาท โอ้โห อีกรอบเดียว แตกแล้วไหลให้หน่อยดิ โอ้โห เงียบเลย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็เล่นแบบทุนต่ำๆแล้วทุกคนได้มาพันสี่ เออ โอเค สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันเนาะทุกคน ถ้าอยากให้เล่นเกมไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูนะคะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะเนาะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว
Baby, I just wanna love who you really are. Who you really are.